น้ำตาใหญ่ ๆ กับน้ำตาเล็ก ๆ มีผลต่อเนื้อในทุเรียนอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ตามความคิดของผมนะผมว่าถ้าน้ำตาใหญ่ๆเนี่ย มันจะเปลือกบางๆ เนื้อมัน เพราะว่าเปลือกบางเพราะอะไรเพราะมันขยายเนื้อ ขยายเนื้อในเมื่อมันขยายเนื้อ มันก็ย่อมขยายหนามครับ
และการใช้ทาร่ามีผลต่อตัวเล็กตัวใหญ่นี่ไหม
นี่นี่นี่ครับ นี่ เพราะว่าเราใช้ทาร่าไปนี่ ความสมบูรณ์ของพืชของต้นไม้เนี่ยมันจะสมบูรณ์ มันจะสมบูรณ์ทุกส่วนทั้งใบทั้งอะไรไปมันก็จะทำให้ผลขยาย
ยกไปให้ดูไกลๆนี่ครับ เมื่อใช้ทาร่าแล้วนะครับหนามทุเรียนจะใหญ่ ๆ อย่างนี้ ฉะนั้นเวลาการซื้อทุเรียนใช่ไหมครับพี่พี่พี่ชายครับพี่นาพี่นานกรครับนะครับ ถ้าอยากได้ผลไม้ที่เปล่งปลั่งสุกอร่อย เนื้อข้างในได้มาตรฐานตรงตามที่เราต้องการ สังเกตนี่ก่อน บางคนสังเกตขั้วก่อนนี่
ครับครับครับ
ไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่นะน่าเห็นไหมต้องสังเกตตรงนี้
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
และอันเนี้ยถ้ามันตาใหญ่มากๆ ก็แสดงว่าใช้สารทาร่านะครับเจ้านายปนปนเมื่อใช้สารไคโตซานนะครับ จะมีลักษณะยังไงครับ
น้ำใหญ่เปลือกบางเนื้อหนา
น้ำใหญ่เปลือกบาง เนื้อหนา เมล็ดลีบ
พี่พิสูจน์เลย ถ้าไม่เป็นตามนี้นะพี่โดนแน่
อามีดมาแล้วนู่น
นี่ครับโอ้โหไม่ใจมากเลยครับเปลือกบางอย่างที่ว่าเลยครับนี่ฮะ
ผู้ใหญ่มากเลย
เมื่อเมื่อเมื่อเปลือกมันบางนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มปริมาณของเนื้อทุเรียนเพิ่มขึ้นนะครับ
ปาเซ
โอ้ยเสียดายไม่ต้องเสียดายครับหมดแน่นอนครับ
เนื้อ
นี่แน่อื้อหือจ้องอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่มากเลย
นี่ป๋าตัวนี้นี่ให้ป๋านี่เนี่ยโอ้โหป๋าถ่าย
โอ้นี่แหละ โอ
สวยบางด้วย
้
อันนี้บาง
เอาเอาอีกทีที่เอาอีกทีไอ้ไอ้ไอ้เม็ดไอ้อะไรไอ้ไอ้
เปลือกบาง
อ่านอะไรไอ้
แคปชั่นแคปชั่น ตาใหญ่ ตาใหญ่เปลือกบาง
อ่าอ่าหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตาใหญ่ เปลือกบาง เนื้อหนา เมล็ดลีบ
เอาเรีบๆเดี๋ยวเราพิสูจน์
เปลือก
ผ่าผ่าผ่ากลางผ่ากลางพี่วัด
น่าลงนะ ไม่รีบ
ของแท้ของแท้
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 ความหนาของเขานะครับ โอ้โห ข้อนิ้วมือเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับร้อยเจ็ดสิบโอ้นี่แสดงว่านี่มันอืมมันพรีเมียมเพราะกรุงเทพขายร้อยห้าสิบเองอะก็น่าจะอร่อยนะครับ ดูผมเห็นแล้วครับน่ากินมัน
อ่ะเชิญเชิญครับเชิญ
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ให้ตากล้อง ให้ตากล้อง